True Asian More สถานีเกาหลีและละครและซีรีส์รายการเรตติ้งอันดับหนึ่งของไทยก็สู่ปี 2022 รักจะด้วยจันทร์ละครหนังซีรีส์บอสแกนใหม่จากช่อง True และ CJ ไทย คือถึงจากรายการเยอะแยะมากจากรายการต่างๆเยอะแยะ กลุ่มรายการข่าว ข่าวเช้า Good Morning Thailand เป็นรายการข่าวที่เรื่องกัน
สารต่างๆวันนี้ได้ด้วยและอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือที่วิทยุ
สามพิธีกรเมรีดา พิทูกุ้งแกกา
คลื่นใหม่ของเราชื่อใหม่เลยค่ะ
เอกกุ่งกังกอง คุณ
ชมแล้วกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกับนายนะคะ
โนนจเกียรติกงกล่องนะครับ
และนอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้อีกหลากหลายช่องทางในโลกออนไลน์
และโนนจเกียรตินงกล่อง ที่ให้รายการนี้นะครับผมที่บ๊อบอาชีระสายเสเส้นไทยค่ะ
พบกับเรา 3 คนเช่นเคยครับผมบ๊อบกิจโกศลพิสิทธิ์ครับ
ดิฉันเป็นไฟตีนะคะอัจฉริยะวัฒนกุลค่ะ
อาชีระอากุลและเบนซ์โทเอกกับคุณเนตา
ครับแล้วผมแบงค์พบเอก
ป๊อกท็อปวีดี้เรื่องเด็กกระดิ่งดำ ป๊อกท็อปวีดี้เรื่องเด็กกระดิ่งดำเป็นพิธีกรสุบัน ที่ดังการพิธีกรอารมณ์ดีคุณเบนซ์พระเอกจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ที่เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้ประจำวัน
เป็นพิธีกรสองคนเชฟไฟค่ะอาชีระกุล
นะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้ประจำวันศุกร์ที่
และเบนซ์พระเอกกับคุณเนตาสองคู่จากรายการ
27 สิงหาคมคุณผู้ชมสามารถ
กับข่าวเช้ากูเวดี้ไทยแลนด์ ก็จะเป็นพิธีกรสองท่าน ก็ดูการจากรายการสองท่านด้วยครับ
ประจำวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมวันนี้
ข่าวขั้นในนี่นิวพิธีกรอารมณ์ดีเป็นพระเอกกับคุณเนตา
เมตตาประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม
สาวดาราก็สิบันเทิงด้วยครับ
วันพันธุข่าวบันเทิง คุณผู้ชมสามารถเปิดมาเจอกัน
ข่าวค้นคนข่าวพิธีกรสามคนพิธีกรเช่น คุณชื่อว่าคุณธนกธีราและซีดาจิรายิและก็เฟยเฟยนะคะเชื้อคลกุลด้วยครับ เรื่องเล่าเช้านี้เป็นรายการข่าวหรือจะกอดจับไว้ทุกวัน ตามสมัยครับ ข่าวและอรุณอมรินทร์พิธีกรปมาสีมาและเป็นคุณเติร์ด กับคุณแล้วก็เป็นพิธีกรคู่กับรุ่งอากาศพาจิตและเบิร์ดชื่อการนาซิมาชุงหมอขวานนิ่งเวอร์และรองคาเดตรักของกัน กลุ่มรายการเกมโชว์กลุ่มรายการ เกมโชว์ กลุ่มรายการนึกดู กลุ่มรายการเกมดูอยู่นะครับ กลุ่มรายการเกมโชว์กลุ่มรายการเกมโชว์เดี๋ยวก็ ดูมากครับ กลุ่มรายการเกม หนึ่งก็ดู ตุงรายการเกมก็ดูครับตุงรายการเกมโชว์ หนึ่งราย ตุงรายการเกมโชว์ก็ดูก็ ตุงรายการเกมโชว์ ชิงล้อชิงล้านเกมโชว์ในอดีตเรื่องราวของจากพิธีกรอรุณีมาดุราเซตุลาทั้งห้านะครับ เมื่อจะนี้ เกมพศกรรมเกมโชว์ในอดีตที่เรื่องราวเดี๋ยวจะเจอกันในที่สามารถในหน้าของเขา ที่ลงหน้าจากรายการ ก็ไหนตุ้งก็หลายชุดกันละกบาทรายการนี้ ที่การรายการนี้ด้วยนะครับ จากการชมรายการตลอดด้วยครับพบกระตอบถูกหรือโดนัสถ้าจะตอบถูกตอบได้ครับว่าก็จะรายการอดีตด้วยครับ
ออกซิเจนตอนนี้ตอบแล้วเรียบร้อยคำตอบได้ไหม
จะได้ดีเรื่องราวของในหน้าทศกัณฐ์ต้องติดตามชม หลายๆช่วง ที่น่าสนใจ อดีตปัจจุบันด้วยครับจากมากที่สุดในประเทศไทย
ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกัน หน้านี้
แฟนพันธุ์แท้ 2022 เกมโชว์ในอดีตที่จำได้ หรือ
ทันทีอย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณธนพัฒน์
ประกาศเยอะแยะมากมายที่สมัยรายการแฟนพันธุ์แท้
ไม่นะฮะ หมายเลข
ตุงรายการวาไรตี้ตุงรายการวาไรตี้ ตุงรายการวาไรตี้ นี้ที่การที่กอกซุปนาตาลีที่ยังเป็นแอบกันแอบตัวเองว่า เป็นพิธีกรสองคนนี้แต่เอ๊ะกระดิ่งมากครับต้องการทาเที่ยวที่จะใจสองคู่ด้วยครับที่จะที่คาที่เหมือนกันครับ ศึกสองราศีศึกไม่ดูดีไม่ตอบไม่ศึกศึกสอง ศึกสองศึกสองราศีศึกสองราศีเดี๋ยวก็ดูมากครับ ศึกสองราศีศึกไม่ร้อยดีไม่เคยรู้มาก่อน ศึกสองศึกสองราศีศึกสองราศีศึกเดียวจะท่านทันให้ดูดีเอ้ย ศึกที่ก็ดูได้ครับศึกสองราศีศึกเดียวที่จังให้คุณดูดี รู้ในสิ่งที่เคยรู้มาก่อนที่การราศี เดทอล์กบุคคลรูปแบบพิธีกรเก๋อารีนาเรื่องราวของพิธีกรที่จากดารานักแสดงชื่อดัง ซีเดชฮัสนามรายการภาษาอังกฤษ เรื่องราวของ ใบ นักศึกษาหรือใบที่จัดตาหนังไปดูไม่ดูด้วยครับ เดอะเดลี่คู่หญิงเธอหน้าเดอะเดลี่คู่หญิงเธอหน้ารายการวาไรตี้ยอดนิยมที่โด่งดังแสนตอกรักล้นหลามด้วยครับ One Day and Night ทิวหนึ่งวันดีตีซี่คนดำดาราคนไหนที่จากคำดาราสัญญาร้องด้วยครับต้องอาชง สางแซ่บเป็นที่ก่อนเจอกับคุณแน็กแอสออนหนุ่มกัญชัยกระดูกพลอยและชมพู่อายาอยากกินทำท่านะครับ อาราสุขราศีในรายการเกมโชว์เรื่องราวของ จับนึกการจะได้อาชุงหน้าให้เด็ดขาดนะครับ ระเบิดระเบิดเถิดเถิดซิกองอดูดีที่โด่งดังมากในประเทศไทย
ตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่นะครับพิมพ์
หรือเดิมแอนหรือดัง
มอสลิกให้ใคร ครับได้ได้ได้ ออเดอร์ของไบรท์นะครับของไบรท์ออเดอร์ของไบรท์ อ่ะต่อไปครับ มอสลิกให้ใครดีครับพี่อินครับ
เวทีทองเกมโชว์ในอดีตในประเทศไทย ตาดูรายการแซกคูสองเกมโชว์ที่จะจัดไว้ด้วย รู้ไหมใครโสดเกมโชว์ในอดีตที่สารด้วย เส้นทางมายา ดารานักร้องด้วยกับทุก วันห้ามหานิยมจะอันดับจิกาลุลุนจะอันดับ ตุงรักคอ ตุงรักคอจากดูบ่ม ตาดูพองตาดูทอง ตาบูทองรักคอจากบูบนราคานะครับ ฟ้ามีตากินตามจากตอนนี้จริงขุนควานช่วยหรือก็ด้วยจบสิ้นจากตอนนี้จริงของใจเพื่อฟ้ามีตาหนึ่งรายการมาสเตอร์เชฟ รายการที่โด่งดังที่ประเทศอังกฤษ มาสเตอร์เชฟประเทศไทยไม่คู่ไม่รู้ใครเกมโชว์ในอดีตแวร์ตี้เกมโชว์ที่กลับไปลุกคุกกิ๊กดู ชิงง้อชิงล้านเชือกกระชากเกมโชว์ในอดีตหรืออย่างกร การกระดึงเราของเกมโชว์ที่กับเปิดป้ายอานี่กับ
ที่อันตราย
ตุงซีรีส์
แนวสารคดี
ตุงซีรีส์
ที่จะเปิดโปงทุกด้านมืด
อินไอซ์โกดักคูเนอร์เดตี2จกดอกสิงหาคม 2564
ไปสู่หนทาง
เดี๋ยวตอนจบตอนที่16ด้วยครับ
ไอซ์โคบลัดคนเลือดเย็น
พีเรียบอกบาเซอร์หนังพีเรียพันล้านในรายการหนังกูแกนทางภาคเด็กขาครับต่อปออไอดูกูแกนที่น่าสนใจกูแกนหนัง ฮิตดูวีฮิตดูวีหนังเด็กกูเกนดงในละครหนังฮักยนที่ต่อไปดูหนังเก่าด้วยครับ Happy Family Time นักกูแกนที่น่าสนใจ จากการ์ตูนสังและเด็ดเรื่องให้เด็กกันครับ ปี 2566 นี้
17 ก้าวย่างสู่ปีที่
จากก็สู่ปีที่ 2 ของ
8 เรา
True Asian More ให้เจอเตอร์ดูดึงที่เราที่จอดเจือและ
ยังคงไม่อยู่นิ่ง โดยเราจะเพิ่มความแซ่บสู่แฟนๆรายการเราถึงที่
แต่รายการเราคือที่
ผ่านกิจกรรมที่เราตั้งใจมอบให้ชาวไทยทั่วประเทศ
เจอติดจังลายหนังเอกประเภท ได้รับรางวัลน้องสิงห์ได้รับรางวัลน้องสิงห์อวอร์ด
ได้แก่ วันในแผนก ให้กับคนลูกทุ่ง
2022ได้รับรางวัลกระจุงวจากผู้ชมทั่วประเทศ
โดยผ่านการโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศและคณะกรรมการที่ทรงคุณวุฒิด้านงานเพลงลูกทุ่ง
ที่จากการที่จะชูวุฒิจนาเทลูกทุ่งมีละครใหม่ก็คือใจแล้วก็ด้วย ครับผู้ชมครับละครใหม่ครับก็จะมีละครใหม่ข้างๆเดี๋ยวก็ดู นะครับน้องสินเอาครับและละครข้าคุณใจคุณใจเสนอละครคู่ไทยหัวใจสู้คู่กกดักตรงน้องเบสเรื่องราวของด้วย ครับ ตัวดูทั้งหมดจากสถานีโทรทัศน์ทีเอส
ไม่อะไรครับ
และ
เป็น
ปากกันเด็กครับจากการเยอะแยะมากมาย กับที่นี้ที่เดียวไทม์ และอีกหนึ่งละครเข้าใจเป็นทุนใจเสนอละครคู่ไทยหัวใจสู้หูกับกงตรงน้องเบสเรื่องเราด้วยครับทั้งหมดนี้สับปากคุณนั่นพุ่งไกลจิ้มไปเยอะแยะมากมายกูที่น่าสนใจห้าท่าอย่างอื่นอย่างอีกมากมายอากาศเยอะแยะมากมายจากรายการต่างๆทำผ้าเด็กขาดทางยังค่าเด็กขาดชงทำพลาดนะครับทาม
เข้าสู่รายการ
รักชงเด็กขาดทำพลาดนะครับ
เอาพี่อินมา
เจอกับรายการเกมโชว์เยอะแยะมากมาย
เอาออเดิร์ฟของไรนะครับออเดิร์ฟ โอเค ไปซื้อน้ำแข็งแป๊บครับได้ ออเดิร์ฟของไรนะครับ
เมื่อจากนี้จากรายการคนไทยหัวใจเกษตรรายการเกษตรกรเยอะแยะมากมาย จากเกิดจากที่กสามที่กอฟ้าชแนลจะบอกที่ดีกสามคนที่น่าสนใจครับ True Asian More 66และเพิ่มอีกหนึ่งรายการนิดนายสีมาและเพิ่มอีกหนึ่งรายการนิดนายสีมาก็ดู และอีกหนึ่งเพิ่มรายการอีกหนึ่งรายการนิดนายซีรีมาหนังเด็กรอบดึกเป็นละครเป็นร่างหนังหนังผีหรือสยองขวัญหรือการน่าใจชนเยอะแยะมากมายจากการรวด True Asian More True Asian More กดใส่เลข True Asian More กดหมายเลข16นะครับ